แคทเทเลคอม สุนทรียภาพแห่งการสื่อสาร โพลิแซดของแท้ กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ satanswer ของเราอยู่กับข้อมูลดีๆนะคะ ที่เป็นเทคนิคของการติดตั้งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
รวมถึงให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ใช้ชุดจานดาวเทียมของ psi ทุกๆท่านด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลรักษาเครื่อง
ค่ะ
receiver นะคะโอ้โหต้องบอกว่าเป็นข้อมูลที่มันเหมาะอย่างยิ่งนะคะสำหรับผู้ใช้ณปัจจุบันเพราะว่าแทบทุกบ้านเนี่ยที่
ค่ะ
ติดตั้งจานดาวเทียมนะคะอาจจะมองข้ามไปอันนี้อาจจะต้องกลับมาใส่ใจนิดนึงและขอต่อเนื่องนิดนึงค่ะสำหรับคำถามจากคุณเพื่อนช่างเมื่อกี้นะคะน้องการได้บอกไปแล้วว่าวิธีการติดตั้งจาน
ค่ะ อืม ค่ะ
psi OK ให้มันมีประสิทธิภาพ คุณจะต้องใส่ใจในทุก step ของการทำงานนะคะไม่ว่าจะเป็นติดตั้งเสาให้มันตรงหรือเปล่า
ค่ะ ใช่
LNB ที่คุณปรับเนี่ยได้ระยะนะคะตรงตามพื้นที่ที่คุณอยู่ไหม
ค่ะ
หน้าจานหันไปในทิศทางที่มันรับสัญญาณแบบชัดๆหรือไม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เมื่อเราได้สัญญาณจากหน้าจานเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
มันจะส่งต่อมาที่สายนำสัญญาณ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เครื่อง
ค่ะสายนำสัญญาณก็จะต้องเป็น psi High Speed ไม่ใช่ว่าเราจะแนะนำในแบรนด์ของเรานะแต่ก็คือเรา เนื่องจากว่าในท้องตลาดนะคะมันก็จะมี สาย High Speed เนี่ยแบบ เยอะ
เยอะมีหลายยี่ห้อให้เลือก
เยอะแบบ หลายสเปคด้วยแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ระบุหรอกว่าสเปคสายเส้นเนี้ยสเปคมันเป็นยังไงยังไงนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
บางทีเนี่ย เรื่องของตั้งแต่ทองแดงเนี่ยทองแดงกี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อาจจะแบบผสมก็ได้ซึ่งพอผสมแล้วเนี่ยมันมีปัญหายังไงก็คือระยะเวลาแล้วคือถ้าเกิดว่าระยะเวลา พอแบบไม่สัก 2-3 เดือนอะ
ค่ะ
คือคราบไอ้พวกออกไซด์ต่างๆมาเกาะมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องของการนำสัญญาณจะไม่ดีแล้วนะคะนอกจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของโฟมอะไรต่างๆซึ่งตรงนี้แหละก็คือมันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่จะช่วยในเรื่องของการนำสัญญาณจาก
ค่ะ ค่ะ
LNB มาที่ตัวเครื่องแล้วก็ระยะเวลาเนี่ยมันก็จะเป็นตัวพิสูจน์แล้วว่า
ใช่
สายนั้นน่ะก็คือมันคุณภาพดีหรือเปล่าแต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าในการเดินสายเนี่ย ช่างเวลาที่ไปเดินสายบ้านสวยๆเนี่ยเป็นยังไงคะเดินยากมากจะต้องแบบโอ้โหละเอียดอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องไม่เปื้อนนะคะต้องไม่มีร่องรอยในการเดินอะไรต่างๆแล้วคุณผู้ชมลองคิดดูว่าถ้าเกิดเราไปใช้สายที่มันไม่มีคุณภาพเนี่ย แล้วระยะเวลาการใช้งานมันก็สั้นใช่ไหมคะมันก็จะมีผลในเรื่องของสัญญาณละ
ใช่
ทำไม 2-3 เดือนทำไมสัญญาณมันถึงไม่ดีทำไมเกิดภาพสะดุด
ค่ะ
ตรงสายนำสัญญาณนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งเลยที่จะมีผลเรื่องของสัญญาณดังนั้นเนี่ย คุณผู้ชมหรือเพื่อนช่างก็ดีก็คือควรที่จะเลือกสายนำสัญญาณที่มีคุณภาพเนี่ยตั้งแต่แรกเลย
ใช
ก็จะช่วยในเรื่องของสัญญาณด้วยนะคะ
่ สำหรับคุณเพื่อนช่างเองเนี่ยนิกว่าอย่าไปเสี่ยงดีกว่านะคะกับสายนำสัญญาณซึ่งมันอาจจะมีให้เราเลือกเยอะมากในท้องตลาดนะคะหลายแบรนด์ทีนี้มันจะพิจารณาด้วยเรื่องของราคาอันนี้ก็เข้าใจนะคะถ้าเราไปติดตั้งเราก็อยากได้ต้นทุนที่มันต่ำๆใช่ไหมเราก็เหลือส่วนต่างกำไรมากหน่อยอะไรอย่างนี้แต่ถ้าคุณไปเสี่ยงกับสิ่งที่มันไม่มีคุณภาพแต่กลับว่าคุณจะต้องเข้าไป
ค่ะ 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 ค่ะ
service บ่อยๆเงี้ยเสียน้อยเสียยากนะนิกว่า แล้วก็พอคุณผู้ใช้เนี่ยได้
ใช่
รับการบริการที่ไม่ดีนะคะ
ค่ะ
ทำให้งานติดตั้งเราไม่มีประสิทธิภาพเนี่ยเขาอาจจะไม่พึงพอใจไม่มีการบอกต่อไม่มีลูกค้าต่อเนื่องโอ้โหมันไม่เห็นจะคุ้มเลยอะเอาเป็นว่าเอาให้มันชัวร์ๆชัดๆดีๆไปเลยนะคะคือเราไม่ได้แบบว่าจะมาเชียร์นะแต่คือเรารู้จริงเพราะว่าเรามีการทดสอบมีการวิจัยและพัฒนาเกี่ยวกับสาย
ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
High Speed ของ psi เราถึงมั่นใจที่จะพูดแล้วก็แนะนำคุณเพื่อนช่างไง
เราถึงผลิตที่มันมีคุณภาพเพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดปัญหาหลังจากติดตั้งไปแล้วนั่นคือการ
ใช่
service เราพยายามลดการ service ของช่างให้น้อยลงนั่นเองนะคะ
ค่ะ พอสายนำสัญญาณเราเลือกได้คุณภาพแล้วสิ่งสำคัญที่เป็นหัวใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ receiver
ค่ะ เรื่องของ receiver นะคะจะเป็น
ค่ะ
โอเคก็ดี true tv ก็ดีนะคะก็
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะก็นำเครื่องเนี่ยค่ะไปเสียบหลังเครื่องเสียบสายนำสัญญาณนะคะอยู่หลังเครื่อง
ค่ะ
เรื่องของแจ็คก็ ต้องให้รายละเอียดนิดนึงแจ็คที่เราแนะนำอยู่เรื่อยๆนะคะว่าควรที่จะใช้แจ็ค F-Type แบบใช้คีมบีบนั่นคือก็เพื่อที่จะลดปัญหาการ
ค่ะ
service ของช่างนั่นเองนะคะเพราะว่าแจ็ค
ค่ะ
F-Type แบบบีบเนี่ยพอเราบีบไปแล้วมันแน่นเวลาดึงมันจะดึงไม่ออกแล้วนะคะ
อือฮึ
มันจะมีผลในเรื่องของการ เอาไปเสียบสายหลังเครื่อง receiver เนี่ยค่ะเวลาที่มีการหมุนเข้าไปปุ๊บไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่พอจะมีการ
ค่ะ อือฮึ
service แล้วหรือว่าลูกค้าหรือผู้ใช้เองต้องการจะย้ายเครื่องเองอะค่ะแต่ว่าก็ไม่มีความรู้เรื่องของการเข้าแจ็ค
ค่ะ
F-Type หรอกนะเขาก็ไปหมุนออกปุ๊บปุ๊บปุ๊บหมุนเข้าหมุนออกอยู่อย่างนั้นมันก็เกิดการหลวมนะคะเรื่องของฟอยล์เรื่องของทองแดงไปแตะกันเฉยเลยมันก็เกิดการช็อตนะคะมันก็เลยมีปัญหาตามมาถ้าหากว่าเราไม่ต้องการให้มันเกิดขึ้นเราก็เข้าแจ็คให้เป็นแบบคีมบีบให้มันเรียบร้อยนะคะมันก็จะลดปัญหาตรงนี้นะคะเรื่องของเครื่องเองเนี่ยค่ะก็แนะนำคือถ้าเกิดว่ามีการต่อสายนำสัญญาณอะไรเรียบร้อยนะคะมีภาพอะไรต่างๆก็แนะนำเรื่องของการใช้งานให้กับ
อาๆๆ อืม ค่ะ ช็อต อืม ใช่ อืม
ผู้ใช้ได้
อืม
รับทราบได้เข้าใจนะคะ
อืม
โดยปกติเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไปติดตั้งหรือว่าช่างไปติดตั้งเนี่ยคนที่อยู่จะไม่ใช่เจ้าของบ้านอะไรอย่างนี้
ค่ะ
บางทีเขาก็จะไม่ทราบนะ
ต้องให้คนที่ใช้งานนั่นแหละค่ะมาฟัง
ค่ะ ค่ะ
มากดดูให้คุณเพื่อนช่างเนี่ยสอนเลย
อ่า
step by step เลยปุ่มไหนเป็นปุ่มไหน
ค่ะ อืม
นะคะก็จะได้รู้เข้าสู่คำถามเลยแล้วกันคำถามแรกนะคะเขาถามว่าเขาติดตั้งจานเป็นระบบ C band อยู่แล้วนะคะแต่จะดูโอ
ค่ะ อืม
ระบบ KU ที่ดาวเทียมไทยคม
อืม
5 นี่แหละ
อ
โดยืที่แบบว่าแหมไม่อยากจะติดตั้งจานใหม่อะนะเพราะว่าแต่ก็อยากได้แบบว่ารับชมช่องที่มันมาใน
ม อ่า ค่ะ
แพ็คของ psi True TV
อ่า ค่ะคิดว่ามันจะถูกกว่าใช่ไหม <laughs> ก็
ใช่ใช่ใช่ จะมีวิธีการไหมทำยังไง
อ๋อคือจริงๆแล้วเนี่ยในการดูโอมันก็ทำได้แต่ว่าไม่แนะนำเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเรื่องของการติดตั้งรับสัญญาณเนี่ยมันรับสัญญาณนานมากเลยต้องโห
อืม
ในการดูโอ KU ไทยคมเนี่ยจะเป็นอะไรที่นานมากเพราะอะไรเพราะสัญญาณอ่อน
อืม
สัญญาณที่เป็นลักษณะดูโอที่สะท้อนมาค่ะมันอ่อนมากก็เลยหาไม่เจอสักทีแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมถ้าผู้ที่ติดตั้งเนี่ยหาเจอคุณผู้ชมก็คงได้สัญญาณที่มันไม่แรงก็คือมันอ่อนนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเรามีการติดตั้งลักษณะนั้นปุ๊บเนี่ยในขณะที่มีฟ้าครึ้มฝนตกอะไรต่างๆนะคะมันสัญญาณจะหายไปเลยหายไปเร็วมากก็เลยไม่แนะนำแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของราคา
ค่ะ อืม ค่ะ
อย่าคิดว่ามันถูกนะคะเพราะว่าเราซื้อ LNB แยกเราซื้อเครื่องแยกใช่ไหมมันก็จะมีราคาแพงระดับหนึ่งละ
อืม
ก็คือถ้าแนะนำเนี่ยให้ติดตั้งจานเพิ่มไปอีก1จุดจะดีกว่าเป็นจานชุด OK รับรองว่าไม่แพงนะคะแล้วก็ยังได้สัญญาณที่ได้คุณภาพด้วยค่ะ
อืม ถ้าถามว่าจะให้ทำดูโอเนี่ยได้ไหม
อืม
เราไม่แนะนำเพราะว่าสัญญาณที่ได้มันจะอ่อนและมันจะมีปัญหาตามมาเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้ให้คุณแยกติดตั้งเป็นชุดจาน psi True TV ไปเลยจะสะดวกที่สุดค่ะ
อืมค่ะ
คำถามต่อไปปัจจุบันติดตั้งจาน
ค่ะ
C band นะคะใช้เครื่องรับ
อืม
O2 อยู่แล้วนะคะแต่พอดูรายการของเรานี่อยากจะทราบว่าถ้าจะเปลี่ยนกล่องนะคะจาก
อืม ค่ะ
O2 เนี่ยมาเป็นกล่อง OK
อืม
ได้ไหมซึ่งใช้จานเป็น C band อยู่
อ๋อใช้จาน C band แล้วก็เครื่องรับ O2 แล้วจะเปลี่ยนไปใช้เป็น
ค่ะ
OK ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ไม่ได้ค่ะเพราะว่าเครื่องOK นะคะใช้กับจาน KU อย่างเดียวนะคะถึงจะมีภาพมีช่องรายการให้รับชมอืม
ค่ะ คือคนละระบบกัน
ใช่มัน
ไม่ใช่ว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ยมันมีเครื่อง
ค่ะ
receiver True TV ใช่ไหมแล้วก็อยากดูช่องต่างๆเหล่านั้นแต่พอดีว่าอุ๊ยฉันก็ติด
ค่ะ ค่ะ
psi นะแต่ติดเป็น C band
อืม อ
ฉันจะเอาบล็อกเนี้ยมาใช้ได้หรือเปล่าไม่ได้นะคะ
ืม อืม สามารถคือใช้จาน C band นี่แหละ แต่ก็ยังสามารถที่จะดูของ
ค่ะ
KU ได้มี1ช่องก็คือ Channel 10 นะคะ ก็ยังสามารถรับชมได้อยู่ลำดับช่องสุดท้าย หรือว่าถ้าเกิดว่า ดูช่อง psi อยู่อะค่ะ กดปุ่มเลื่อนขึ้นไปนะคะ ก็จะเห็นเป็นช่อง channel 10 แล้ว ก็สามารถที่จะดูช่องของ
อืม
True ได้ช่องหนึ่งนะคะ
โอเค ช่องนี้เขาก็จะพรีเมียมนะคะ คอนเทนต์ดีๆนะคะ Channel 10 ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คำถามต่อไป ปัจจุบันติดตั้งจานอยู่ 2 ใบนะคะใช้กล่องเนี่ย
ค่ะ
psi รุ่น DFIX 1051 กล่องนะคะ ส่วนอีกใบหนึ่งจานใบหนึ่งเนี่ยใช้กล่องเป็น S7 แยก 2 จุดนะคะ
ค่ะ อ๋อ
ถ้ากรณีจะเปลี่ยนกล่องมาเป็น O2 ได้หรือไม่
ได้ค่ะ หมายถึงจาน 2 ใบนะคะ
C band
ใบหนึ่งใช้กับ PR
ค่ะ
105 นะคะ อีกใบหนึ่งใช้ 2 จุด โอ้โห สามารถเปลี่ยนได้ทุกจุดเลย ยิ่ง
ใช่
แล้วเปลี่ยนทุกกล่องได้ก็ยิ่งดีนะคะ เพราะว่า O2 เนี่ยรองรับช่องรายการเข้ารหัสด้วยนะคะ
ใช
คุณผู้ชม่ อาจจะต้องการดูช่องรายการใหม่ๆที่ตัวเองชอบนะคะ
ค่ะ
อาจจะได้มีโอกาสได้ดูช่องใหม่ๆด้วยค่ะ
อืม อืม
เพราะว่าเครื่องเก่าๆ เครื่องรุ่นเก่าๆที่บอกมาเนี่ย มันจะไม่รองรับเรื่องของช่องรายการเข้ารหัส อย่างน้อยเนี่ย เช่นโอลิมปิกที่ผ่านมาก็อดดูแน่เลย <laughs> นะคะ
อืม
ถ้าเกิดว่ามาใช้ O2 ที่เป็นรุ่นใหม่แล้วเนี่ย หรือว่า SX ก็ตามนะคะ ก็จะสามารถที่จะรับชมช่องรายการเข้ารหัส หรือว่าที่รองรับเรื่องของกสทช.
ได้เลย
ที่เรื่องของการถ่ายทอดการแข่งขันกีฬานะคะที่ไปออกอากาศทางช่องฟรีทีวีเนี่ย
ค่ะ อืม
คือถ้าเกิดเป็นรุ่นเก่าที่ไม่รองรับเรื่องของการเข้ารหัสเนี่ยก็ไม่สามารถดูได้แต่เครื่องรุ่นใหม่ๆก็ยังสามารถที่จะรับชมได้นั่นเอง
อืม อื เรามีทางเลือกที่มากขึ้นแล้วก็ขออนุญาตแนะนำนะคะ ตอนนี้ receiver สำหรับจานในระบบ C band ก็จะเป็นรุ่น SX ค่ะ น้องใหม่ล่าสุดนะคะ
ค่ะ
satanswer วันนี้หมดเวลาแล้วต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะ ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ